ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนนก็จะมาแนะนำบอกต่อผลิตภัณฑ์นะคะดูแลเส้นผมนั่นเองค่ะสำหรับสาวๆคนไหนบ้างคะที่มีปัญหาแบบแนนกันบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะชอบนะคะดัดสีทำผมนะคะใช้ความร้อนหนีบผมนะคะแล้วก็พวกดัดดิจิตอลอะไรต่างๆนะคะแล้วพวกนี้เนี่ยทำให้แบบผมของเราเนี่ยมันมีแบบความแห้งกร้านอยู่แล้วนะคะผมเสียต่างๆนะคะแล้วก็ผมร่วงผมบางนะคะแนนเนี่ยมีปัญหาเราเนี่ยครบหมดทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันหมดแบบจางลงไปเยอะมากๆแล้วนะคะเพราะว่าแนนใช้เซรั่มตัวนี้เลยค่ะที่จะมาแนะนำนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยเป็น HBalanzeSerum นะคะตัวขวดของเขาเนี่ยก็จะหน้าตาแบบนี้เลยตัวนี้นะคะเขาเนี่ยช่วยนะคะบำรุงพวกรากผมนะคะให้ผมเนี่ยดกดำแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ใครนะคะที่มีปัญหาแบบผมร่วงแบบแนนนะคะใช้ไปสัก1เดือนเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าตัวผมร่วงเนี่ยมันร่วงน้อยลงมากๆค่ะแล้วก็ใช้ไปสัก3เดือนเนี่ยพวกนะคะลูกผมไรผมเห็นไหมคะว่ามันเนี่ยขึ้นมาดกดำแบบดีมากๆนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยใช้ง่ายๆเลยนะคะเพราะว่าแบบใช้แค่หลังแบบสระผมเท่านั้นนะคะหยด 2-3 หยดนะคะตรงที่เรามีปัญหานะคะนี่นะคะแล้วก็หยดลงไปเลยตรงโคนผมแบบนี้นะคะที่แบบว่าเรามีปัญหาเนาะหยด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 ลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้มือนะคะคลึงนะคะให้ตัวเซรั่มเนี่ยมันซึมเข้าสู่หนังศีรษะของเรานั่นเองค่ะนี่นะคะนวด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 แบบนี้ นี่นะคะง่ายๆแค่นี้นะคะเราก็มีผมที่แบบว่าดูดกดำแล้วก็นุ่มแบบสลวยได้แล้วนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเนี่ยช่วยบำรุงแบบทำให้ผมนะคะที่เกิดมาใหม่เนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ผมที่แบบว่าแห้งกร้านแห้งเสียนะคะก็ทำให้แบบมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่พบเจอปัญหาแบบนี้นะคะต้องไปหาซื้อตัวนี้มาลองใช้กันได้แล้วค่ะ HBalanzeSerum นะคะฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้เนี่ยไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ